สวัสดีครับผมพบกับ ช่อง Man Sound Channel นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ กล้องนะครับ กล้องเป็นกล้องถอยนะครับ กล้องถอยติดรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยว เรามาเปิดดูกันนะครับ โอเค ข้างในก็ จะมีเป็น สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณแจ็คนะครับผม แล้วก็จะมีเส้นสีแดงอย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเนาะเส้นสีแดงทั้งสองฝั่งโอเค นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้สายสัญญาณก่อน สัญญาณแล้วก็ อันนี้เป็นเส้นไฟนะครับ เส้นไฟ ก็จะมี สีดำกับแดงนะครับ อันนี้เป็นหัวแจ็คเสียบนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันนี้เป็นกล้องนะครับ อันนี้เป็นกล้องที่เราจะไปใส่ท้ายรถนะครับ อันนี้ กล้องท้ายครับผม ก็จะเป็นขาอย่างนี้นะครับ เป็นขาล็อกน็อต2ตัว นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง โอเค มีสาย อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเข้ากับไฟเข้านะครับ อันนี้สีแดงจะเป็นไฟเข้า อันนี้เหลืองจะเป็นสายสัญญาณนะครับ ตัวนี้ โอเค กล้องก็จะเป็นประมาณนี้ รูปทรงประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะมีหลายแบบนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะมีหลายแบบหลายทรงนะครับ เลือกให้ถูกกับ รถท่านนะครับ เลือกให้ถูกกับรถเพื่อนๆนะครับ ว่า แบบไหนนะครับ โอเค ของเราเป็นแบบนี้นะครับ แบบแรกเนาะ แบบที่1โอเค ก็จะมีแบบฝังได้นะครับ แบบตั้งตำแหน่งเลย แบบล็อกอยู่เลยก็ดี นะครับ ตัวนี้ มาดูสายกันนะครับ ว่าต่ออะไรกันบ้างนะครับ สายแต่ละเส้นต่อยังไงนะครับ ตัวนี้โอเค ก็ดูเส้นนี้ก่อนเลยนะครับ เส้นนี้ก็เข้าแจ็คนี่เลยครับ สีแดงครับ นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยว ผมต่อแบบนะ อันนี้ดำก็เข้าแดงเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีปลายดำแดงอย่างนี้นะครับ อันนี้ชุดนี้นะครับ ชุดเส้นนี้กล้องด้วยนะครับ ตัวกล้องตัวนี้เราจะเอาไว้ที่ท้ายรถนะครับ และดำแดง ดำแดงสองเส้นนี้ที่ต่อจากปลั๊กสีแดงนะครับผมเนี่ยครับเป็นปลั๊กสีแดงนี้เนาะ เราจะเข้าสีแดงเนี่ย สีแดงเข้าเส้นไฟถอย เราเปิดไฟท้ายออกมาเลยนะครับแล้วจะมีเส้นไฟถอยอยู่เส้นหนึ่งครับผมเวลาเราใส่เกียร์ถอยเนี่ยไฟจะออกมานะครับเราตัวนี้จำนะครับสีดำก็ลงดินนะครับ ลงขั้วลบนะครับกาวนะครับลงหัวน็อตลงสายคู่กันก็ได้ครับ สายคู่กันกับไฟถอยก็ได้นะครับ ไฟถอยก็จะเป็น หลอดไส้เดียวเนาะเป็นหลอดไส้เดียวจะมีไฟกับดิน เราเอาแดงเข้าไฟถอย ดำก็เข้าดินเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ที่ให้สายมายาวเนี่ยเป็นอันนี้เป็นชุดสายสัญญาณแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดสายสัญญาณ ก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับแจ็คหนึ่งฝั่งแจ็คอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีปลายแดงทั้งคู่นะครับปลายสีแดงนี่ครับ ปลายสีแดงเนี่ยก็คือเป็นเส้นไฟนะครับ ก็คือเอามาเข้ากับนี่เลยครับแจ็คตัวนี้ นี่ครับ เข้ากับแจ็คตัวนี้เลย โอเค อันนี้เราก็เสียบแล้วเนาะ อันนี้ก็ กล้องก็เอาไว้ตรงนี้ อันนี้เราก็เสียบแล้วโอเค อันนี้ ชุดนี้เดี๋ยวผมจะส่องให้ ชุดนี้เนี่ยครับชุดนี้เราจะเอาไว้หลังรถเนาะแค่ตรงนี้นะครับยังไม่รวมครึ่งนี้ เอาเราดูแค่นี้ก่อนโอเค อันนี้เราจะเอาไว้ท้ายรถ ชุดนี้จะอยู่ท้ายทั้งหมดนะครับชุดนี้จะอยู่ท้ายทั้งหมด นี่ครับปลายแดงนี่ก็อยู่ท้ายเนาะอยู่ท้ายฝั่งหนึ่ง ให้เอามาเข้านี่นะครับเส้นสีแดงที่เราเอาเข้าไฟถอย เส้นสีแดงฝั่งสายสัญญาที่มากับสายสัญญาณนะครับที่เป็น ต่อออกมาเนี่ยครับต่อออกมาตรงนี้ครับผมที่สายสัญญาณนี่นะครับนี่นะครับ มันจะอยู่กับสายสัญญาณนะครับ เราเอาเข้าสีแดงเลย เราเข้าสีแดงนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับแดงเข้า ก็คือเอาง่ายๆเอาเส้นนี้เข้าเส้นไฟถอยด้วย อันนี้ก็จะเข้าเส้นไฟถอยด้วยนะครับเข้าด้วยกันจำกันไปเลยนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง และชุดนี้นะครับอีกชุดหนึ่งอันนี้ผมตัดแต่นะคือแบ่งละ ไอ้สายเนี้ยคือเราต้องเดินไปไอ้ฝั่งเนี้ยเราต้องเดินไปที่หน้ารถนะครับ คือไปเข้าที่เครื่องเล่น คือชุดนี้ไปเข้าที่เครื่องเล่นที่ตัวเครื่องเล่นเลยนะครับ Camera นะครับตัวนี้ Camera in นะครับเราต้องเข้าที่ Camera in คือกล้องนะครับ คือถ้ากล้องหลังก็ rear น่าจะเป็น rear camera นะครับ คือกล้องหลังตัวนี้ และชุดนี้คือเราก็ถ้าในเครื่องเล่น แล้วแต่รุ่นนะครับก็จะเขียนแล้วแต่กันไปคือ reverse นะครับ เขียนคำว่า reverse ที่สายนะครับ reverse แล้วก็ Back ก็ได้นะครับ มันจะเขียน back นะครับ มีเขียนว่า back ด้วยนะครับ reverse ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับว่าจะเขียนว่าอะไรนะครับ แต่เราเอาเส้นนี้เข้าไปเลยนะครับ เข้าเพื่อให้เวลาเราใส่เกียร์ถอยเส้นนี้นะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บเส้นนี้ จะส่งมาให้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ส่งมาให้อีกเส้นหนึ่งและเส้นนี้จะไปเข้ากับเครื่องเล่นนะครับ เข้ากับเครื่องเล่นที่เขียนว่า reverse back นะครับ เส้นนี้ สัญญาณก็จะถูกส่งไปที่หน้าจอนะครับ สัญญาณส่งที่หน้าจอแล้วก็จะขึ้นเป็นกล้องหลังนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับเนาะโอเค ก็ระบบสายก็มีแค่นี้ ครับผม ไม่ยาก ก็อันนี้ให้ดูเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา สาธิตการต่อแบบ ครบวงจรเลยนะครับ ใน คลิปต่อไปนะครับ ก็ ในคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม โอเค เพื่อเป็นกำลังใจครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ